สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
BBmac Service นะพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาทำในส่วนของตัวไหนครับ ช่างตี
เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด ครับ ในส่วนเรื่องของตัวนี้จอโกดนะครับ
นะตัวนี้ จอโกรสนะ จอซ้อน
จอเพี้ยนไปแล้วเรียบร้อย Oh my god! เพราะว่าบุมมนของลูกค้าแตกครับตรงนี้
น่าจะโดนตกกระแทกนะครับ
บนนี้แตก
ส่วนใหญ่ก็เกิดมาจากอุบัติเหตุนะ
อ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดู อ่า
ส่วนใหญ่เกิดมาจากอุบัติเหตุ
แตกบนอุบัติเหตุ
ในส่วนของเนื้อจอจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าซ้อนกันตัวหนังสือซ้อนกันแอปพลิเคชันซ้อนกัน หน้าเพจลูกค้าเปิดไว้เป็นหน้าของเว็บไซต์ก็ซ้อนกันนะครับ เข้า Google กระพริบเลย ไหนลองเปิดเว็บไซต์ บี บี Max ซะหน่อย เปลี่ยนภาษาซะก่อน ในส่วนของตัว LCD นะครับ เรามี part เปลี่ยนในส่วนของ LCD นะครับ ลูกค้าบางท่านยังไม่รู้นะครับว่าเปลี่ยนเฉพาะ LCD ได้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ บางเคสของลูกค้าที่ไปเจอมานะครับ เข้าก็เปลี่ยนจอยกชุดกันอย่างเดียวเลย ซึ่งราคามันสูงมากเลยโอ้โห ราคารุนแรงมาก เปลี่ยนยกหัวหมายความว่าคือเปลี่ยนยก full เลย มาทั้งชุดโลโก้นะครับ มีโลโก้ body แล้วก็ LCD มาด้วยกัน แต่สำหรับ BBmac Service เราเปลี่ยนเฉพาะ LCD ได้นะครับผมนะยังไงต่อขั้นตอนการทำครับ
ก็แกะเครื่องครับ ปิดเครื่องก่อน อันดับแรก
เปลี่ยน LCD นะครับ ข้อมูลลูกค้า
ไม่หายครับ
อ่าแล้วข้อมูลลูกค้าไม่หายนะครับ อยู่เหมือนเดิม เราไม่มีการ reset restore อะไรเกี่ยวกับข้อมูลลูกค้าทั้งนั้นอยู่เหมือนเดิม เป๊ะครับนะจัดการลุยเลย
อันดับแรกก็ปิดเครื่องแล้วก็ขันน็อตฝาหลังออกนะครับถ้าเห็นฝุ่นเยอะเราก็ทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับ ปลดขั้วแบตเตอรี่
เพราะว่า
กันช็อตครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนะไฟ spark ก็จะต้องซ่อมบอร์ดด้วยครับ
ทุกครั้งนะทุกครั้งที่เราแกะ ในส่วนไหนของ part board ก็แล้วแต่แบตเตอรี่ต้องเอาออกก่อนนะครับ
ต้องออกครับใช่ครับ
เรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยครับ
สำหรับเราเปลี่ยน LCD ให้กับคุณลูกค้าไป นี่มี mark อยู่ของเดิมคุณลูกค้าไม่รู้ว่าโดนอะไรมา
เป็น Retina ลอกครับ น่าจะเป็นชั้นบนลอกใช่
อ๋ออะไรนะน่าจะโดนชนมาด้วยแหละ
แล้วก็โดนกดกระแทก
เนาะ อืมเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับเออลูกค้าก็ไปถามมาหลายที่นะ
ใช่ครับ
ไปถามมาหลายที่นะครับรู้สึกว่า
จบที่เราครับ
จบที่เราส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนยกชุดอย่างเดียวเลยนะครับราคาสูงเกินไปลูกค้ารับไม่ไหวครับผมมาที่เราจบทุกลายครับสีสันปกติสวยงาม
สีสันสวยงามกว่าเดิมครับ
จอแท้
ไม่มีโกดนะครับผมตัวนี้ตอนแรกจอซ้อนมานะครับ
อืม ใช่ตัวหนังสือซ้อนกันอันนี้ไม่มีละ
อ่ะเดี๋ยว test สีก่อนนะครับ
อ่า เซตในส่วนของ
test สีก็เข้าหน้าเว็บนะครับ BBmac Service นะครับ แล้วก็ช่องช่วงซ้ายๆนะครับ ด้านซ้ายจะมี test คีย์บอร์ดนะครับผมแล้วก็ test สีนะครับ
สีนะ test สีหน้าจอ
อ่ะคลิกเข้าไป
test ส่วนใหญ่จะเป็นแม่สีนะ
แม่สีครับผม
แม่สีจะเป็นแม่สี test ได้เลยฟังก์ชัน
สีขาวสดใสครับผม
ที่ดำๆนี้ไม่ใช่นะเมาส์ครับ
เมาส์ครับผม
สีแดงเขียวจริงนะครับน้ำเงินจริงแดงจริงขาวจริงครับดำจริงโอเคกับอีกกรณีหนึ่งที่เจอเยอะก็จะเป็น
ครับ
บี ซี นะครับนี่นี่โลโก้ บี ซี
โลโก้ บี ซี แตก
นะครับ
ชอบแตกครับ
ลูกค้าถามมาเยอะมากเปลี่ยนได้นะครับ
เปลี่ยนได้
นี่โลโก้ บี ซี แผ่นนี้ที่เป็นโลโก้ที่เขียนว่าแผ่นดำๆที่เขียนว่า MacBook เนี่ยครับ
MacBook
MacBook Pro หรือ MacBook Air ทั้งหลายสามารถเปลี่ยนได้นะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนยกหัวนะครับเพราะว่าบางร้านก็ไม่ได้เปลี่ยนแต่ที่เรามีเปลี่ยนนะครับ
มีเปลี่ยน
เปลี่ยนเฉพาะ บี ซี
บี ซีและอ่ามีอย่างหนึ่งครับขอบยาง
นะ ยางขอบจอเปลี่ยนได้เหมือนกัน
ยางขอบจอเปลี่ยนได้ครับ
ใช้เวลานานไหมครับ
ก็ประมาณราวๆมาเช้ารับเย็นครับ
สอง อืมสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วแต่นะครับผมประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณไว้ด้วยนะครับที่
ครับ รับ
ชมคลิปวิดีโอเรานะครับผมฝาก Channel
BBmac Service ด้วยครับ
อ่า BBmac Service Facebook slash BBmac Service ไว้ด้วยนะครับผมนะกดซับตะไคร้ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่
ใครครับผม จะได้มีการแจ้งเตือนขึ้นมาครับ
อ่า ใช่แจ้งเตือนนะครับมีคลิปอะไรใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนมาตลอดนะครับ แล้วก็
กลุ่ม
อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมา
สร้างขึ้นมา
เพื่อ support นะครับ เพื่อ support เลยโดยตรง
โดยตรง
นะครับ บี บี Max Support นะครับผมเป็น
เป็นกลุ่ม
Facebook นะ
ครับ
Facebook นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ บี บี Max Support ขอบพระคุณครับที่ชมคลิปวิดีโอเรา
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ